Miss Tiffany's Universe 2015 Beauty Real.
สวัสดีค่ะ น้องไนท์ชรินทร์ทิพย์ เรืองทองค่ะ ก็คือหนูเป็นลูกที่แบบว่าไม่เคยเจอหน้าพ่อตั้งแต่เกิดแม่เลี้ยงมาคนเดียวค่ะ หนูอยู่กับตายายคือแม่หนูต้องทำงานคนเดียวตอนเป็นเด็กเวลาหนูจะมีจุดด้อยอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาหนูไปเล่นกับเพื่อนๆคือเพื่อนจะรอว่า เด็กไม่มีพ่อแม่ก็บอกว่ารอให้หนูเรียนจบม.3 แม่จะไปอยู่ด้วย ตอนนั้นหนูก็ยังไม่ออก แล้วหนูก็พยายามที่จะแอบตัวเองให้เป็นผู้ชาย เพราะหนูก็ไม่กล้าที่จะบอกใคร แม่ก็เลยเดินมาถามหนู วันนั้นหนูไปเรียนหนูกลับมาแม่ก็เลยเดินมาถามหนูว่า แม่ถามอะไรอย่างได้ไหม หนูบอกได้ครับแม่ ได้ครับแม่ ตกลง หนูเป็นกระเทยใช่ไหม หนูก็ <laughs> แป๊บหนึ่ง แล้วหนูบอกว่าใช่ วันรุ่งเช้าต่อมาหนูเลยขอแม่ แม่ หนูอยากแต่งตัวเป็นผู้หญิง แม่เลยถามว่า มีเสื้อผ้าใส่หรือยัง แม่ก็พาไปซื้อที่เดอะมอลล์โคราชค่ะ แล้วหนูก็เริ่มแต่งตัวมาตั้งแต่ตอนนั้นฝากพี่น้องชาวโคราชด้วยนะคะ ช่วยเชียร์น้องไนท์หมายเลข 10 นะคะ ในวันที่ 8 พฤษภาคม ในการประกวด Miss Tiffany 2015 ด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Miss Tiffany's Universe 2015 Beauty Real.